โรงเรียนบ้านเมืองปัง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 2 เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลถึงชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น มีนักเรียนทั้งสิ้นจำนวน 189 คน ข้าราชการและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 16 คน ภายใต้การบริหารงานของนายชัยวัฒน์ ไกรราช ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเมืองปัง โรงเรียนบ้านเมืองปังได้ขับเคลื่อนนโยบาย 9 จุดเน้น 9 สู่ความเป็นเลิศ เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพ ดังนี้ จุดเน้นที่ 1 สถานศึกษาพอเพียง โรงเรียนบ้านเมืองปังได้น้อมนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาขับเคลื่อนในสถานศึกษา ทั้งด้านการบริหารงาน 4 ฝ่าย และกำหนดไว้ในวิสัยทัศน์หลักสูตรสถานศึกษา ครูจัดทำแผนบูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ มีการพัฒนาสภาพแวดล้อมร่วมกับชุมชนและผู้ปกครอง เช่น โรงเรือนเลี้ยงไก่ไข่ ไร่อ้อยคั้นน้ำ สวนกล้วย และแปลงผักเพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับนักเรียน จุดเน้นที่ 2 พัฒนาคุณภาพการศึกษาปฐมวัย มีการจัดบรรยากาศที่เอื้อต่อพัฒนาการเด็ก ทั้งด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม และสติปัญญา มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย ผ่านโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย และการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบไฮสโคป จุดเน้นที่ 3 อ่านออกเขียนได้ คิดเลขเป็น เพิ่มผลสัมฤทธิ์ มีนวัตกรรมในการพัฒนาทักษะการอ่านออกเขียนได้ ชุดฝึกทักษะภาษาไทย จัดกิจกรรมการเรียนรู้ด้วยเทคนิคเวทคณิตศาสตร์ จุดเน้นที่ 4 6 มิติคุณภาพ ได้มีการขับเคลื่อน 6 มิติคุณภาพสู่การปฏิบัติ ดังนี้ มิติที่ 1 การพัฒนาหลักสูตร ส่งเสริมสนับสนุนให้มีการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน หลักสูตรปฐมวัย และหลักสูตรท้องถิ่น ครบทุกระดับชั้น ครบทุกรายวิชา มิติที่ 2 การจัดการเรียนรู้ โดยการจัดการเรียนรู้เชิงรุก เน้นพัฒนาทักษะการคิด โดยนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ มิติที่ 3 การใช้สื่อเทคโนโลยีและแหล่งเรียนรู้ มีการจัดการเรียนรู้โดยใช้ห้องเรียนออนไลน์ ใช้สื่อนวัตกรรม AR ประกอบการจัดกิจกรรม มีระบบ Wi-Fi และห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ที่พร้อมใช้งาน มิติที่ 4 การวัดและประเมินผล จัดทำแบบวัดและประเมินผลที่ครอบคลุมทั้งด้านความรู้ ทักษะกระบวนการ และเจตคติ ด้วยเครื่องมือที่หลากหลาย และทันสมัย มิติที่ 5 นิเทศภายใน มีแผนนิเทศกำกับติดตามการใช้หลักสูตรในเชิงบวก ที่เป็นกระบวนการอย่างชัดเจน มิติที่ 6 วิจัยในชั้นเรียน ส่งเสริมพัฒนาให้ครูจัดทำวิจัยในชั้นเรียน เพื่อพัฒนาและแก้ปัญหานักเรียน ผ่านกระบวนการ PLC ทุกกลุ่มสาระ ทุกรายวิชา จุดเน้นที่ 5 ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ดำเนินงานด้วยนวัตกรรม Care Model ที่ครอบคลุมขั้นตอนการดำเนินงานของระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ครอบคลุมทั้ง 5 ขั้นตอน จุดเน้นที่ 6 โรงเรียนคุณภาพของชุมชน ดำเนินโครงการ Zero Waste ตั้งแต่ปีการศึกษา 2559 ต่อเนื่องมาจนถึงปีปัจจุบัน มีการพัฒนาฐานกิจกรรมการเรียนรู้ เพื่อสร้างจิตสำนึกด้านสิ่งแวดล้อม มีการปรับปรุงอาคารสถานที่ภายในโรงเรียน ให้สะอาด ปลอดภัย สวยงามอยู่เสมอ จุดเน้นที่ 7 ระบบประกันคุณภาพภายใน มีการกำหนดคุณภาพมาตรฐานนักเรียน และจัดทำแผนกลยุทธ์ แผนปฏิบัติราชการประจำปี ที่กำหนดกิจกรรม และโครงการต่างๆ ที่สอดคล้องกับมาตรฐานการศึกษา จุดเน้นที่ 8 เขตสุจริต โรงเรียนสุจริต มีการดำเนินกิจกรรมของโรงเรียนสุจริตอย่างต่อเนื่อง ผ่านกิจกรรมบริษัทสร้างการดี ขับเคลื่อนหลักสูตรต้านทุจริต โดยการบูรณาการในกลุ่มสาระการเรียนรู้ สังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม จุดเน้นที่ 9 การพัฒนาครูสู่ความเป็นมืออาชีพ ส่งเสริมพัฒนาบุคลากรในโรงเรียนเป็นมืออาชีพ ผ่านกระบวนการ PLC ครูและผู้บริหารจัดทำ ID Plan และพัฒนาตนเองตามแผน100%จากผลการดำเนินงานดังกล่าว ส่งผลให้โรงเรียนบ้านเมืองปัง มีผลงานเป็นที่ประจักษ์และเป็นที่ยอมรับ จนได้รับรางวัล ดังนี้ 1. รางวัลชมเชย โรงเรียนอนุบาลด้านส่งเสริมทันสุขภาพ 2. โล่รางวัลระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประจำปี 2563 ประเภทสถานศึกษาประถมศึกษาขนาดกลาง ระดับยอดเยี่ยม
4. ครูได้รับรางวัลระดับชาติ รางวัลทรงคุณค่าสพฐ โอเบกอวอร์ด รองชนะเลิศระดับเหรียญทอง ครูผู้สอนยอดเยี่ยม ระดับขยายโอกาสทางการศึกษา ส่งเสริมการใช้นวัตกรรม PLC ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน
จากความสำเร็จดังกล่าว โรงเรียนบ้านเมืองปัง มีความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มีส่วนขับเคลื่อนนโยบาย 9 จุดเน้น 9 สู่ความเป็นเลิศ ที่ส่งเสริมพัฒนานักเรียนให้เป็นนักเรียนที่มีคุณภาพ มีทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 สามารถนำความรู้ไปใช้ได้ในชีวิตประจำวันอย่างมีความสุข